งานเนื้อนี้น้องนัทจะมีมาตลอดนะพี่ๆค่ะก็จะเป็นงานที่เรารับกันประจำคัดงานกันประจำประจำเลยนะคะ พี่ๆเข้ามาชมได้เกรดพรีเมียมเลย ลายโฮ เป็นผ้าเข้าใหม่ ผ้าจะทิ้งตัวดีนะคะ นุ่มพลิ้วทิ้งตัวดีแล้วก็โทนเหลืองทอง ทองจริงๆค่ะ <laughs> ทองมากๆเลย เหลืองทองสวยงามมากค่ะ ดูหรูหราพรีเมียมไปเลยค่ะ ทุกๆท่านที่เข้ามาชมอยู่ตอนนี้ค่ะ 3,700 บาทนะคะ มี 2 ผืนค่ะสำหรับเฉดนี้นะคะ เฉดนี้มี 2 ผืนค่ะ สวยงามมากๆ ก็ขอยกมาไว้ต้นไลฟ์นะคะ สีทองนะคะ ก็เป็นสีมงคลเหลืองทองเนาะ ฝากด้วยนะคะสำหรับงานสีเหลืองทองค่ะ ให้พี่ๆได้เลือกกันนะคะ 2 เฉด ชอบเฉดไหนก็ทักทายเข้ามาได้เลยค่ะ ต่างกันเล็กน้อย เพราะว่าต่างกันแค่สีเส้นยืนที่มาขับ สีเส้นพุ่งนะคะ ว่าจะได้โทนเหลืองไหน เห็นไหมคะ ต่างกันนิดเดียวเองไม่ได้เยอะอะไร นี่คือผืนแรก <laughs> นี่ค่ะ ให้พี่ๆได้ชมนะคะ ราคาเท่ากันเลย 3,700 บาทเท่านั้นนะคะ 3,700 บาทเท่านั้นค่ะ ชื่นชอบก็ทักทายน้องนัทมาได้เลยนะคะ